สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง พระธรรมคำสอนของหลวงปู่ขาวอนาลโย ในเรื่องของกรรมกับจิต ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ กรรมกับจิต พระธรรมคำสอนหลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านสอนว่า ให้หมั่นภาวนา ให้เอาพุทโธนั่นแหละ เป็นอารมณ์ของใจ ให้ตั้งสติทำไป ทำไป ใจมันจะสงบ สะอาด และผุดผ่อง อย่าให้มีความประมาท จงพากันสร้างคุณงามความดี มีการให้ทาน มีการรักษาศีลของฆราวาส พวกฆราวาสก็ดี ให้ถือศีลห้า ศีลแปด วันเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ เดือนหนึ่งมีสี่หน อย่าให้ขาด ให้มีความตั้งใจ เรื่องเข้าวัดฟังธรรม รักษาศีลภาวนา อันนี้เป็นทรัพย์ภายในของเรา การรักษาศีลเป็นสมบัติภายในของเรา ควรใช้ปัญญาพิจารณาค้นคว้าร่างกาย ให้มันเห็นว่า ความจริงของมันตกอยู่ในไตรลักษณ์ ตกอยู่ในทุกขัง ตกอยู่ในอนิจจัง ตกอยู่ในอนัตตา มีความเกิดอยู่เบื้องหน้า มีความแปรไปในท่ามกลาง มีความแตกสลายไปในที่สุด อย่างนี้แหละ อย่าให้เรานอนใจ ให้สร้างคุณงามความดี อย่าไปสร้างบาปอกุศล อย่าไปก่อกรรมเวรใส่ตน ผู้อื่นไม่ได้สร้างให้เรา คุณงามความดี เราสร้างของเราเอง ตนสร้างใส่ตนเอง ผู้อื่นบ่ได้ทำดอก เมื่อเราเป็นบาป ก็เราเป็นผู้สร้างบาปใส่เราเอง ความดีก็แม่น เราใส่เราเอง จึงได้เรียกกุศลกรรม อกุศลกรรม สัตว์ทั้งหลายจะดีก็ดี จะร้ายก็ดี จะเป็นคนมั่งคั่งสมบูรณ์ หรือยากจนข้นแค้นก็ดี เป็นเพราะกรรมดอก พระพุทธเจ้าว่านั่นแหละ สัตว์ทั้งหลายเป็นแต่กรรม สัตว์มีกรรมของตน เป็นเพราะกรรมดอก กรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ ให้ได้ดีได้ชั่วต่างๆกัน ครั้นเป็นผู้ทำกรรมดี มันก็ได้ความสุข ไปในชาติหน้าชาติใหม่ ก็จะได้แต่ความสุข ผู้ทำกรรมชั่ว มันก็มีแต่ความทุกข์ มีอบายเป็นที่ไป มีนรกเป็นที่ไป กรรมเป็นผู้จำแนกไป ให้เกิดเป็นมนุษย์ ให้เกิดเป็นคนยากจน คนข้นแค้น มันเป็นเพราะกรรมของเขา ที่จะไปเกิดเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ มีความสุขเอง อย่างนี้ไม่มี นั่นแหละ บาป มันเป็นผู้แจกให้ไป ไปเกิดในแดนคนยากคนจน เหมือนกันนั่นแหละ กับเวลาเข้าไปหาเจ้านาย เราต้องระวังปานหยัง เข้าไปเราต้องทำอย่างใด จะทำท่าทางอย่างใด จะพูดอย่างไร ผู้เข้ามาหาคนยากคนจน มันไม่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องมีท่ามีทาง มันไปเกิดอยู่นั่นแหละ เราจะไปเกิดในที่ดี มันยากแล้ว บุญมันบ่ถึงเขา เราต้องทำเอา เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์อันสูงสุด ก็เป็นเพราะบุพเพจกตะปุญญาตา บุญหนหลังมาติดตามตนให้เกิดเป็นผู้สมบูรณ์ บริบูรณ์ ครั้นเป็นผู้สมบูรณ์แล้ว ก็อัตตสัมมาปณิธิ ให้ตั้งตนอยู่ในที่ชอบ อย่าไปตั้งอยู่ในที่ชั่ว รักษาศีล ให้ทาน หัดทำสมาธิ อย่าให้ขาด ศีลห้า รักษาให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ศีลแปด ให้รักษา ให้พากันภาวนาอยู่ สมาธิ มันไม่มีที่อื่น ให้นั่งภาวนา พุทโธ พุทโธ ไม่ต้องร้องให้มันแรงดอก ให้มันอยู่ในใจซื่อๆดอก การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์ มาตกอยู่ในที่มั่งคั่งสมบูรณ์ และบริบูรณ์ ไม่ยาก ไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไป บ่มีสูญหายดอก ตามไปจนสิ้นภพสิ้นชาติ หรือจนเหนื่อยหน่ายต่อความชั่ว เบื่อหน่าย ไม่มีความยินดี ไม่อยากเกิดอีก ภาวนาไป ภาวนาไป ก็จะไปสู่พระนิพพาน ตามเสด็จพระพุทธเจ้านั่นแหละ ก็สบายเท่านั้นแหละ คนเรามันมักอยากจะเกิดอยู่เสมอ ให้พากันตั้งใจ วันหนึ่งหนึ่ง เราจะนั่งภาวนา นั่งภาวนาก็ให้นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรง ดำรงสติ อย่าปล่อยใจ ให้ตั้งสติอยู่กับใจ ให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ ทีแรก พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามหนแล้ว จึงเอาแต่พุทโธอันเดียว ทีนี้เราก็จะกำหนดง่ายขึ้น ทำงานอะไรอยู่ก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านได้บอกว่า ทำได้ทุกอิริยาบถ ทำได้ทั้งสี่อิริยาบถ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ นั่งก็ได้ แต่นอนไม่เป็นท่าดอก เอนลงไป เดี๋ยวก็เอาสักงีบเถอะ เดินนั่นแหละดี นั่งกับยืนก็ได้ ได้ทั้งหมด ทั้งสี่อิริยาบถ พากันทำเอา ความมีอัตภาพนี่ มันเป็นทรัพย์ภายนอก เงินทองแก้วแหวน บ้านช่องเรือนชานต่างๆที่หามาได้ ก็เป็นทรัพย์ภายนอก ติดตามเราไปไม่ได้ดอก เมื่อตายแล้วก็ทิ้งไว้ กายอันนี้เมื่อตายแล้วก็นอนทับถมแผ่นดินอยู่ ไม่มีผู้ใดเก็บ กระดูกก็กระจายไป กระดูกหัวก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกแขนก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกขาก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกสันหลังก็ไปอยู่ที่อื่น กระจายไปเท่านั้นแหละ เรามันกลัวตัณหาหลาย มันเชื่อตัณหาหลาย คนหนึ่งหนึ่งมันมีสองศาสนา ศาสนาหนึ่งมันตัณหาสั่งสอน ศาสนาหนึ่งเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้า เรามันยึดถือตัณหานี่ ชอบกันนัก หมอนี่มันก็บังคับเอา เราก็ยึดถือหมอนี่ มันสอนให้เราเอา ให้ตีเอา ลักเอา ฉกชิงวิ่งราวเอา มันสอนอย่างนี้ ตัณหานะ พระพุทธเจ้าว่าให้มันทำมาหากินโดยชอบธรรม ให้เป็นศีลธรรม อย่าเบียดเบียนกัน มันไม่อยากฟัง มันเกลียด ตัณหานี่ มันกลัวพญามัจจุราช พระยามารก็ผู้ช่วยมัน มันไม่อยากให้เราไปฝั่งอื่น ให้ฟังมัน มันผูกใจเราไว้ ครั้นจะไปดำเนินตามทางของพระพุทธเจ้า มันไม่พอใจ พอจะรับศีล รับทำไม มันว่า อย่าไปรับมัน อย่าไปทำมัน นี่มันก็ถูกใจมันเท่านั้นแหละ มันสอนนะ มันชอบอย่างนั้น ส่วนธรรมะของพระพุทธเจ้า ครั้นอุตส่าห์ทำไป ปฏิบัติดีแล้ว เราก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ทำความเพียร ภาวนา หนักๆเข้า ก็ได้บรรลุพระนิพพาน กำจัดทุกข์ อันนี้ไม่อยากไป ไม่อยากฟัง ไม่เอาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นต้องระวังตัณหา กิเลส ที่มันจูงใจเรา ไม่ให้ทำความดี อย่าไปเชื่อมัน พยายามฝึก ขัดเกลาจิตใจให้อยู่ในศีลธรรม พระพุทธเจ้าว่า ให้เป็นผู้หมั่นขยันในทางที่ชอบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แม้ในหน้าที่ของตน เป็นความบริสุทธิ์ ผู้ขยันหมั่นเพียรนนั้น จะเป็นเจ้าของทรัพย์ เป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ มิใช่ว่าจะรักษาศีลภาวนา แล้วเฮ็ดหยังบ่ได้ มันบ่แม่น นั่นมันความเห็นผิดไป พระพุทธเจ้าว่าให้ขยันหมั่นเพียร อะไรที่ชอบทำ ก็ทำได้ กลางคืนจนแจ้งก็ทำไป กลางวันก็ทำได้หมดตลอดวัน ทำไร่ทำสวนทำนา ให้ทำสุจริต ไม่เบียดเบียนใครเท่านั้น เพราะพระพุทธเจ้าให้หยุดไม่ให้เบียดเบียนกัน ทำใจให้สะอาด วาจาให้สะอาด กายให้สะอาด อย่าให้สกปรก ทำใจให้สะอาด คือให้หมั่นภาวนา ให้เอาพุทโธนั่นแหละ เป็นอารมณ์ของใจ ให้ตั้งสติ ทำไป ทำไป ใจมันจะสงบ สะอาด และผุดผ่อง มนะสาเจ ปะสนะเนนะ ภาสติวากะโรติวา ตะโตนังสุขมะเนวติ ครั้นผู้ชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว สดใสแล้ว แม้จะพูดอยู่ก็ตาม ทำการงานอยู่ก็ตาม ความสุขนั้นย่อมติดตามเขาไป มนะสาเจ ปะทุทะเถนะ ภาสติวา กะโรติวา ตะโตนัง ทุกขมะเนวติ จะกะกังวะหะโตปะทัง ครั้นบุคคลมีใจขุ่นมัว วุ่นวาย มีใจเศร้าหมอง ใจมืด ใจดำอำมหิตแล้ว แม้จะพูดอยู่ ความทุกข์ย่อมครอบงำมันอยู่อย่างนั้น แม้จะทำอยู่ ความทุกข์ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ท่านเปรียบว่าเหมือนล้อที่ตามรอยเท้าโคไป ความทุกข์ก็ตามบุคคลไปอยู่อย่างนั้น คนไม่รักษาใจ คนทำแต่ความชั่ว ก็มีแต่ความทุกข์นำไปอยู่อย่างนั้น พากันทำภาวนาไป วันหนึ่งหนึ่งอย่าให้ขาด อย่าให้มันเสียเวลาไป ภาวนาไป ชั่วโมงหรือยี่สิบนาที สามสิบนาที อย่าให้มันขาด อาศัยอบรมจิตใจของตน ทำมันไป ขัดเกลาใจของตน ใจมันมีโลภะ โทสะ โมหะ เข้าครอบคลุม ใจจึงเศร้าหมอง ธรรมชาติจิตเดิมแท้นั้น เป็นธรรมชาติผ่องใส ปภัสสรมิตัง ภิกขเวจิตตัง ตัญจโข อาคันตุเกหิ อุปกิเลเสหิ อุปกิลิทัง ธรรมชาติจิตเดิมเป็นของเลื่อมประภัสสร เป็นของใสสะอาด แต่มันอาศัยอาคันตุกะกิเลสเข้าครอบงำย่ำยี ทำให้จิตเศร้า หมองขุ่นมัวไป เพราะฉะนั้นให้พากันทำ อย่าประมาท อย่าให้มันเสียชาติ อย่าให้มันโศกเศร้าเป็นทุกข์ มนุสสปฏิลาโภ ความได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นลาภอันประเสริฐ ให้พากันทำ อย่าให้มันเสียไป วันคืนเดือนปี ล่วงไปล่วงไป อย่าให้มันล่วงไปเปล่าประโยชน์ ภายนอกก็ทำได้ ประโยชน์ของตนนั่นแหละมันสำคัญ พระพุทธเจ้าว่าให้ทำประโยชน์ของตนเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำประโยชน์อื่น นี่คือโอวาทธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพลน ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ วันนี้เราได้นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ